กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนัทวิกเกอร์ วันนี้เราอยู่กันในเกม The Walking Dead อ่า ตอนนี้เท่าไหร่วะ ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนที่หกนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กันให้ผมด้วย เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับช่องผม แล้วก็ อ่า ใครที่เป็นลูกค้าใหม่เนี่ย ก็ติดตามเลยนะครับ ติดตามเลยนะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเกมอะไรก็สามารถแนะนำเกมมาได้ใต้คลิปนี้ แต่ว่าห้ามทวงเกมนะครับ เพราะว่าผมเกลียดคนทวงเกม ถ้ามาทวงเกมนะผมจะไม่เล่น เข้าใจไหม episode หนึ่ง ต่อเลยครับผม อืม เมื่อ อ่า ตอนที่แล้วผมได้ live stream ไปนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า <coughs> มันจะนาน แต่ว่าครั้งนี้ผมจะอัดเป็นคลิป ก็อาจจะนานเหมือนกัน เพราะว่าผมอาจจะไม่ตัดต่อ ให้ดูเต็มๆไป พอทีนี้ ก็ อ่า part ที่แล้วเราได้ไป อ่า เอาขาเอาขวาน เอาขวานสวัสดีเกนไอเกาหลีนะครับ เราได้เอาขวานนะครับ ไปทุบ เอ่อ ใช่หรือเปล่าจำไม่ได้ เราต้องเอาทุบผ่านไปทุบประตูข้างหลัง เพราะว่ามันเป็นห้องที่เราต้องการจะเข้าไปเอายานะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะหาทางเปิดได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีขวานแล้วก็เอาขวานไปทุบสิครับรออะไร ประตูห้องยานะครับ เออ
It's worth a shot. Keys it is, I guess.
อ๋อมันใช้ไม่ได้ว่ะ ตอนนี้เรามีอะไรอยู่ในตัวเราบ้าง มันมีเป็นขวานนะครับ แล้วก็มีเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ไปแล้วที่มันทายไปกลับห้อง โอ้ไอตาแก่นี่หน้าตากวนเต้น หน้าตาก็โคตรกวนตีนทำซ่าทำห้าว ปากเสียปากหมามากไอแก่เนี่ย อืม จะออกไปข้าง นอกใช่ไหมนายอ่ะทำ
How we doing?
Good.
ไรอ่ะ
Want to go have a look around outside?
ไปออกไปดูข้างนอกดีไหมล่ะเพื่อน ไปดิครับ
Let's have a look around.
ไปดูกันดิ
Okay.
<coughs> อ๋อ ตรงนั้นเป็นทีวี อ๋อ เราเอาหินโยนได้เพื่อล่อความสนใจ นั่นไง เพราะว่า ว่าไงเพื่อน โยนดีไหมเพื่อน โยนไปเลยเพื่อน สวยแตกหมด แตกหมดเลยคือสวยใช่ไหมครับ เสียงอะไรวะพวก นี่แหละ กัดกินมัน ซอมบี้พวกนี้โง่นะครับ
Now's the time.
เวลานี้แหละ ไปเลย ลุยเพื่อน
Be careful.
ระวังนะเพื่อน
Keep an eye out, will you?
อืม คอยเป็นตาให้ฉันละกัน อ๋อ กุญแจอยู่กับตรงนี้นะครับ อยู่กับน้องของลีนะครับ นี่คือน้องชายแท้ๆของลีเลยนะครับ อ๋อ ก็ โอ้โห
I don't know what happened to Mom and Dad, but I know if you were there, you would have died for them.
อ่าลีได้เจอกับน้องชายแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วนะครับ น้องชายของลีได้กลายเป็นซอมบี้ แล้ว
Give me a second.
ลีทำใจไม่ได้นะครับ เสียใจจริงๆ
Sorry.
ฉันเสียใจนะ น้องชาย
Here.
น้องชายที่รัก
But nobody to take care of them.
แต่นี่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆที่จะต้องช่วยคน อ๋อ มันโดนไม้ทุบนะครับ ลีทำใจไม่ได้นะครับ แต่ก็ต้องฟันนะครับ เพื่อที่จะเอากุญแจ ทำใจไม่ได้ โอ้ย ไอ้ห่า เอ้ย ดูดิ ไอ้ห่า ลีมันไม่ฟันที่หัวว่ะ เหมือนว่ามันจะกลัวแบบว่ามันไม่กล้าฆ่าน้องอ่ะ มันรู้นะว่ามันต้องฟันที่หัวดิ เพราะว่าตั้งแต่ไขควงอ่ะ เออ ตายแล้วดิ ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่ตาย ตายยากจริงๆ เออ ฟันหัวก็จบ โอ้โห แหว่งเลยว่ะ แหว่งเลยครับท่านผู้ชม หัวแต่แรกก็จบแล้วลี เออ อ่า ทีนี้ก็ โอ้โห อนาถแท้ น้องชาย เอากุญแจมา
There we go.
ไปแล้วนะ น้องรัก ได้แล้วกุญแจเพื่อน เฮ้ย ชิบหายแล้ว แล้วตะโกนทำไม ไอ้อ้วน ตะโกนทำไม ไอ้อ้วนดูไอ้อ้วนมันตะโกน โอ้โห เขาเขาเขาปิดปิดปิดเยี่ยม ปิดให้สนิทดิ เอ้า เฮ้ย เรามันไม่ล็อก จบ อย่างนี้เหรอ ประมาทจังเลย <coughs> แล้วก็ไป ปิด
Man, that was close. But we did it. It's all that matters.
มันไม่สำคัญ เออ เออ
I've got the keys.
Great.
กุญแจมาแล้วเยี่ยมโอ้โห
God, you're amazing.
ขอบคุณพระเจ้ามันดีมากเลยอะ
Let's get in there.
ในที่สุดเราก็เข้าห้อง ห้องยายังไม่ได้ ตามฉันมา ฉันจะไขกุญแจเปิดห้องยาให้ เปิดได้สักทีนะ ห้องยา ยาตัวไหนล่ะ
Oh no.
โอ้โห
We gotta hurry.
เฮียแล้ว รีบ รีบหาด่วนเลย และซอมบี้อยู่ข้างหน้า เต็มเต็มอะครับ มันไม่จบง่ายๆแล้วสินะท่านผู้ชม ปลุกฟื้นวิญญาณโหดเหี้ยมกินมนุษย์ โอ้โห ไขควงยังปากคาก็ยังจะ คือซอมบี้มัน มันไม่มีความเจ็บปวดอะไรอ่ะ คือมันเหมือนเป็นแรงเหี่ยวที่กระหายเลือดอ่ะ <coughs> มาแล้วทั้งเมืองมันลุมมาแล้ว พวก แต่มันดูเฉยๆเนาะมันดูแบบไม่ค่อยวิ่งอะครับท่านผู้ชม ผู้ชมว่าแบบมันมันดูแบบเฉยๆอะดูดิดูมันแบบเดินอะ แต่คือถ้าแบบมันวิ่งมันก็น่ากลัวครับ
I'm gonna get the truck pulled up round back.
Do it fast. I gotta get my dad out of here.
เร็วๆทุกคนมันไม่ทันแล้วนี่คือเวลาเร่ง
I don't plan on dilly-dallying.
ด่วน
Honey, take Duck into the office and barricade the living hell out of the door behind me.
เราจะหนีไปเก ลน
Glenn, when you hear me honking in the alley, start getting people out of here. You got it.
พาทุกคนหนีจากที่ นี่โดยด่วน
Doug, Carly, and Lee, you guys make sure our defenses stay up till then.
เลย เริ่มตะโกน โหวกเวกวา
And Lee, I better take that axe in case I run into any of them on the way to my truck.
แล้ว
Here you go.
เอาขวาน
All right, that door's not locked anymore.
มันพังประตู
Shit! You three, get on it!
แน่ท่านผู้ชม
I'll get back as fast as I can.
เพราะว่าประตูอ่าวนั่นไงเราประตูดันอย่างเงี้ยนะ ทำไมไม่หาโต๊ะอะไรมาทำวะ เอาไงเราต้องไปช่วยไหม สุดแรงแล้วกัน ไอรีเนี่ย
And Lee, if we don't make it through this, you should know that I'm a great guy.
ชัดอัพ
Shut up, Doug.
เงียบซะเงียบปากไป
You should know.
<laughs> ผมอาจจะพาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I should know what?
Huh?
You said I should know.
โอ้
Are you sure? Oh, shit!
มันพังกระจกแตกอะดิ
Clementine, can you look for something to stick in between the handles? Something real strong, okay?
Okay.
อ๋อไม่ไม่อยู่แล้วแหละไม่อยู่แล้วเอ้ยอยู่อ่ะ
Clementine, did you find anything?
Nothing.
คือมาทำอะไรสักอย่างรอดีรอดีพี่ลี
The window is through.
ไป ไปเลยอ๋อ เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่าลีอย่าลาลีอย่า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 ปิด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 ผลักผลักเข้าไป
I found something.
ให้อะไรมาเนี่ยไอ้หมู ให้อะไรมา อ๋อขอดีเยี่ยม เออสลัดทำประตูไว้เฮ้ยใครใครใครตายแน่ตายแน่เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่อะตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ อะไรเนี่ย อะไร หูอื้อไปหมดเลยครับ ช่วยคนนี้แล้วกันคนนี้มันเคยช่วยเรามาก่อน สหาย มันต้องเลือกอะว่าจะช่วยใครอะ
Get him off of me!
เหมือนเหตุการณ์ตอนเด็กเลยอะตอนเด็กกับทหารอากาศอะ ลูกนายพลทหารที่ลงนา
Let's go!
ไปปล่อยมันปล่อยไปตามชะตากรรมมันเห็นแล้ว เฮ้ยไอ้เคมันไทย
You gotta move!
ที่มันไทยเอออย่ากัดเขาเอออย่าเหยียบไปเหยียบไปเหยียบไปไอรีเหยียบไปเหยียบไปครับเหยียบไปไอรี ไปเลยทีมมาท้ายไปวิ่งไป ไอ้นั่นน่ะมันเป็นศัตรูกับเราโอ้โหมันเฮ้ยแต่มันเปิดประตูให้เรานี่ คุณไม่ต้องเข้ามาไอ้เฮ้ย ไอ้ห่วย
I'm not letting somebody else get eaten today.
ไอ้ ตาแก่ห่วยเออ ขอบคุณมากเลยเพื่อนรัก
Especially a good friend.
สหายไปเร็ว ปิดเออสวย ไอ้ตาแก่นี่หน้าหมั่นไส้มากเลยหน้าชกตายแหกเลยเนี่ย หน้าเป็นโรคหัวใจตายอ่ะหายามาให้ยังปากเสียบ้างอ่ะ โมเดล
Meanwhile, inland, Atlanta's been downgraded temporarily to an eight, with attacks and rioting being reported in all precincts.
ตาแก่นี่ผมหมั่นไส้มาก เลยเนี่ย
Citizens are currently advised to stay in their homes or move towards the cities of Charlotte, Atlanta, and Orlando.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระดึบมัน กระดึบ
If citizens choose to stay in their homes, they are urged to be near their radios and await further instructions.
เป็น ไงครับผมนัทวิกเกอร์ วันนี้รู้สึกหน้าตัวเฮ้ยหน้าผมมันขาวมากเลยอ่ะ
Moving to the cities of Charlotte, Atlanta, or Orlando may become necessary in order to ensure the safety of all citizens.
มันมันขาวขนาดนี้เนี่ย มัน มันมัน เหมือนหลอกตาเคียวมาใช่ โอ้ที่มันไทย
Meanwhile, inland, Atlanta's been downgraded temporarily to an eight, with attacks and rioting being reported in all precincts.
โมเดล
Citizens are currently advised to stay in their homes or move towards the cities of Charlotte, Atlanta, and Orlando.
นี่เป็นรูปพ่อแม่แล้วก็น้องชายนะครับแล้วก็ลีที่เป็นครอบครัวเดียวกัน
Stay in their homes, they are urged to be near their radios and await further instructions. Moving to the cities of Charlotte, Atlanta, or Orlando may become necessary in order to ensure the safety of all citizens. Meanwhile, inland, Atlanta's been downgraded temporarily.
Hey, Glenn.
เย็น
Uncountable severe emergencies in all counties. Georgia's cities and their current level of disaster are as follows.
ฟัง วิทยุอยู่นะครับ
Atlanta, stage nine catastrophe. Augusta, stage eight disaster.
I think I need to go.
Columbus, stage
To Atlanta.
Yeah, I got friends there, and I just can't stay here knowing that they could be trapped in that city.
Savannah, stage nine catastrophe. Athens, stage eight.
Sounds like nobody knows what's happening there.
Sandy Springs, stage seven outbreak.
When we left a few days ago, could have gone either way.
Macon, stage nine catastrophe.
I gotta take my chances.
Roswell, stage nine catastrophe. Albany, stage nine catastrophe. Once again, Savannah is now a stage nine catastrophe. With uncountable severe emergencies in all counties, Georgia cities and their current level of disaster are as follows.
อ๋อเป็นไร อ่ะ เป็นไรเรา
Atlanta, stage nine catastrophe. Augusta, stage eight disaster.
Find your friends. Be safe.
Columbus,
Thanks, Lee. That means a lot.
stage six infection zone.
I don't mean to abandon you all, but this seems like an okay setup,
Savannah, stage nine catastrophe.
and I'm sure things will be back to normal around here in no time.
หมายความ ว่าปล่อยปละละเลย
Sandy Springs, stage seven
Let's hope.
You guys be safe.
outbreak.
We'll try.
Stage nine catastrophe.
And Lee, you know, if this doesn't get better,
ปลอดภัยนะ เพื่อน
people are going to give up.
จะพยายามแหละ
Like the girl from upstairs.
Albany, stage nine catastrophe. Once again, Savannah is now a stage nine catastrophe.
Are you just gonna let them? You told Carly to give her the gun.
With uncountable severe
Yeah, I did.
Maybe you were right.
เกนนี่เราเจอ
emergencies in all
I don't know how to handle something like that.
มันตอนไหนนะไอ้ ตอนอ๋อไอ้ตอนที่มันออกมานึกว่าซอมบี้อ่ะ
Anyway,
มันออกมาจากถัง ขยะ
see you around.
stage with uncountable severe emergencies.
ทำไมเหรอเดี๋ยวเจอกันเหรอหรือว่าไงเมื่อกี้บอกซีโอเกไหมผมดูไม่ทัน อ่ะไอ้ตาแก่นั่นยืนทำอะไรเนี่ย หมั่นไส้มันอะหมั่นไส้ไอ้แก่มากเลย
Hey, Ken.
Close call back there.
นี่ก็ เพื่อนสหายรักเลย นะเนี่ย
Thanks for picking me up.
No problem.
เราเคยช่วยลูกมันไว้มัน
We have to take care of each other.
ก็เลยมาช่วยเรานะครับ
Yeah, we do.
I think you know what you're doing.
Shit, man, do any of us?
With Clementine, I mean. Earlier, you said you were clueless. I just want you to know that I look at you and I see the type of guy who figures things out. That girl's gonna be just fine.
Thanks, Kenny.
You got it.
อืม มีอะไรที่โมเตลอีกอ่ะ อ้าว
How you doing, Carly?
ชาเล่
I'm okay. You know, considering.
สบาย ดีไม่เป็นไรหรอก
I do, yeah.
I can't stop thinking about Doug. We couldn't have saved him, could we?
I don't think so. It happened pretty fast.
ไอโดที่ตายไปแล้วใช่ไหมหรือว่า
I know it's stupid. We just met, and he was such a...
ฉันรู้ว่ามันโง่ บ้า
It's just that I think that I liked him.
I'm sorry, Carl.
ฉันก็ขอโทษ แก
It's okay. Thanks, though. There's been a lot of death in the past few days.
เป็นไรโอ เคดีละ
Anyway, I'd rather be alone, I think.
I understand.
Wait.
ลีรอก่อนเดี๋ยว
What is it?
วายอ่ะ
How did you choose? We both needed you. You picked me.
I thought you needed the help.
Ah, that makes sense.
But it wasn't a choice like that. It, it was just something I did. I don't know why.
I just wish we both could have made it, you know?
ก็จริงๆมัน ก็
Me too, Carly.
มันคุยถึงเรื่องตอนนั้นนะครับว่าทำไมมันช่วยไม่ได้ทั้งสองคนนะครับก็จริงๆมันก็ช่วยได้ไม่ทันเนาะถ้าเราเลือกช่วยผู้ชายผู้หญิงก็อาจจะไม่รอดนะครับถ้าเกิดว่าเราช่วยผู้ชายอ่ะตอนนี้เราจะเป็นยังไงเนาะก็อยากดูฉากจบเหมือนกันนะครับ
The Tumatron had this minigun on his shoulder.
มองหน้า หาพ่อมันเหรอไอ้ตา
It's all like pow, pow, pow. I thought Super Dinosaur was toast.
แก่
But you know what?
ผมเห็นแล้วผมอยากเอา
It wasn't. Oh, and then...
Hey, Duck, uh, you want to cool it for a minute?
มันทำ หน้ากวนกวนใส่เลยนะ
Okay, sorry.
ขอโทษได้เด็กคนนั้นแหละที่เราช่วยเราก็โดนไล่ออก จากโรงงาน
I'm sorry, there's uh, not a lot of kids here.
No, it's not that. It's... I got grabbed again.
เด็กๆมาทำอะไรกัน
I was there, though.
ก็เล่นกันเนาะ ไม่มีเพื่อนอ่ะ
I fell, and my walkie-talkie broke. Glenn had the other one.
Oh, I'm sorry.
Thanks. I know I need to be tough. I'm just sad. I know it doesn't make any sense, but it's how I used to talk to my mom and dad.
อืม
And now they're gone.
You want?
มันเรียกแล้วเมื่อกี้
Like my daughter?
เมื่อกี้ภาพขาด
Not really.
ไม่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 
Good. Stay away from her.
ก็ดีแล้ว
Or everyone here knows that Lee Everett is a killer.
มันเรียกเราไปถาม ว่าเราอะชอบ
I'm not talking about those things out there.
ลูกสาวมันหรือเปล่า
You hear me?
เราไม่ชอบมันก็ดีอ่ะมันบอกว่าก็ ดี
I asked you a question, boy.
เมื่อกี้กูน่าจะตอบว่ากูชอบนะ
Then again, I wouldn't expect a convicted murderer to listen to anything anybody's got to say.
ดูนะท่านผู้ชม
I know who you are. And I don't give a shit about what happens to you.
อยู่ห่างๆเธอไว้
But if anything happens to my daughter or that little girl you've got with you,
อย่าเข้ามาใกล้เธอด้วย เด็ดขาดนะ ลูกสาวฉันฉันรักของฉัน
you watch your ass.
งั้นโอ้ยมันมาห้ามปราม
Hey, Lee, do you have a second?
โอ้โหทำหน้าเบ้ใส่ละคือมันบอกว่าอย่ายุ่งกับลูกสาวมันเนี่ยลูกสาว มัน
My dad would be dead if it weren't for you.
That guy Doug is dead because of me.
จะโดนอะไรมันอีกไหมเนี่ย
You can't be like that. You're only one man.
ทำ อะไรให้มันหมั่นไส้อีกแล้วเนี่ย
I don't know.
จะไม่รู้
We're lucky to have you.
ฉันไม่รู้เสียงอะไรอ่ะมีเสียงไม่ดีอีกแล้ว
I hope that's the sound of us winning this thing.
Me too.
This motor inn's pretty damn defendable. We block off the entrances with some cars, keep someone on watch.
ทำไมอ่ะ
We could stay here until the military rolls through.
I actually agree with that plan.
Me too.
We got beds, we got water, and most importantly, we got light. There are worse places to call home.
Yeah, you're right.
แล้วโมเตลมันไม่มี
You know, guys, I think it's going to be okay.
ซอมบี้ เลยอ่ะตรงเนี้ย อ้าวไฟดับแล้วครับไฟหมดแล้วดับแล้วครับมืดมิดอ่ะ To be continue next time The Walking Dead อ๋อจบเรียบร้อยแล้วนะ ครับ
I thought we'd be fine if we survived the walkers.
แต่ยังมีฉากมาต่อนะครับ
Never expected they'd starve us out.
I want you to have this, okay? In case you or Clementine starts feeling weak.
ฉันต้องการ เนี่ยโอเคไหม
You don't owe me anything, Carly. How you doing, Clementine?
I'm really hungry, Lee.
หิวมากแล้ว
We gotta get food, Lee.
ลีเออไม่ได้กินข้าวเลยใคร
Soon.
มา
Howdy, I'm Andrew Saint John. We're from the Saint John Dairy.
แอนดูเหรอ
It's beautiful.
I never did thank you for saving Duck from the walkers back at Hershel's farm.
เรื่องยังไม่จบแค่นี้นะครับ
Something's coming, Lee. There's gonna be
เป็นตัวอย่างตอนต่อไปนะครับ
The walkers don't worry me as much as the bandits.
เพราะว่าเมื่อสักครู่ได้ขึ้น To be continue แล้วน่าจะจบแล้วนะครับเพราะว่า episode สองเนี่ยเราต้องเสียตังค์ไปด้วยนะครับ มาแล้วมากันใหญ่เลยมีคนใหม่นะครับ
You never liked my dad.
ไอ้นี่ยังไม่เลิกไอ้นี่ยังไม่เลิก <laughs> ไอ้ปู่แก่อ้าวอ้าวอ้าวเราโดนลูกสาวมันด่า
You went out of your way to side against him.
เฮ้ยแล้วนี่ใครอ่ะ
No more, please. No more, please.
No more please โปรดยาทำไมอ่ะลี The Walking Dead Episode ทู นะครับ อ่าเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ อ่าหลายคนที่เคยติดตามผมมานานนะครับจะเห็นว่าผมเคยเล่น The Walking Dead ไปหลายตอนแล้วผมหยุดไปนานเลย เพราะว่าท่านผู้ชมไม่ชอบสนับสนุนช่องผม ถ้าอยากให้มี episode สองอ่ะกดไลค์ให้มันถล่มทลายแชร์ไปให้ถล่มทลายกระทืบไลค์ให้ไลค์แตกพังไปเลยให้โทรศัพท์ของท่านผู้ชมมันแตกไปเลยนะครับ อ่าเป็นยังไงกันล่ะครับก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับเกม The Walking Dead A New Day นะครับ อ่านานเลยเนาะผมว่าเราเราเล่นกันมาหนึ่งปีอะถึงจบ episode หนึ่งนะครับท่านผู้ชมได้หรือเปล่าเออนั่นแหละนะครับ ก็เครดิตขึ้นครับ หวังว่าทุกคนจะชอบ The Walking Dead นะครับ The Walking Dead จะมี episode สองหรือเปล่าอยู่ที่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้มี ติดตามช่องนัทวิเกอร์ครับนัทวิเกอร์นัทวิเกอร์ ค้นหาได้เลยนะครับที่ YouTube N A T V I G O R แค่นั้นแหละครับ สำหรับวันนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้ครับ The Walking Dead แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ให้เครดิตเขาหน่อยให้เครดิตหน่อยอุตส่าห์ได้เล่นฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าเสียตังค์เนี่ยไม่ขึ้นให้นะครับถ้าผมเสียตังค์ผมไม่ขึ้นให้นะครับอ่ะขึ้นขึ้นให้ ถือว่ามีเกมดีๆได้ cast นะครับขึ้นไปขึ้นไปเอาให้เอาให้เต็มที่เลยเอาให้เต็มที่ แต่ท่านผู้ชมอยากดูไม่อยากดูแล้วแต่นะแล้วแต่ท่านผู้ชมเลย อ่ะขึ้นให้เต็มที่ครับ เกมฟรีต้องอ่าต้องโชว์นะครับแต่ว่าถ้าผมเสียตังค์ผมก็ไม่ขึ้นเครดิตให้หรอกนะครับ เห็นว่าเกมมันดีจริงๆมันผ่านคุณภาพผ่านอยู่นะครับ แต่ต่อไปเราจะต้องเสียตังค์เล่นกันแล้วนะครับ episode ต่อไปเรื่อยๆเลย เออนานจริง พอแล้วน่าจะขึ้นโลโก้หรืออะไรแล้วแหละ อ่ะยังไม่จบเออยังไม่จบ อ่าขึ้นโลโก้ครับผม มาครับขึ้นเลย อ่ะจบไปดื้อๆอย่างนี้เลยอ่ะโอเค ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย